สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมา React Behind the Scenes Show Me Love อี พี ที่ หก จ้า <laughs> ตอมอรีแอค อี พี หก แล้วนะครับผมกับการ React Show Me Love และเบื้องหลัง Show Me Love ทุกคนตอมอบอกได้เลยว่ามันเป็นซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งที่ทำให้เรา fulfill และทำให้เราลุ้นไปกับเขาจริงๆนะจ๊ะสำหรับเนื้อเรื่องนะครับผม แต่ก็มีความสนุกเฮฮาปาจิงโกะเหมือนเดิม ถูกปะวันนี้ตอมอจะมา React Behind the Scene อี พี หก ถูกไหมเราก็อยากจะรู้ว่าเนื้อเรื่อง อี พี หก ที่หลายๆคนบอกว่ามันหายไปเนี่ย อะไรมันจะหายไปบ้าง เพื่อเป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
เฮ้เว้ยเว้ยดอนได้อ่ะ
อ้าว
อี พี หก เย้
อุ้ยสวย ไอ้อุ้ยชุดสวย ชุดนางสวยอะชุดอ่าชาลอต
ไม่ต้องขอโทษ อันเนี้ยเขาพูดเราก็แค่แบบ
แอบยิ้มแอบยิ้มแอบยิ้ม
ก็เลยก็เลยตกจริงละ
ใช่ไหม
ทะเลาะกันต้องหนีกรุงเทพเนี่ยนะน่ารัก
โทษนะ
โอ้ยากเลย หรือลองนะตอนนั้นมันจะว่า
อืม โอ้ my god ไม่ออกกำลังกาย
มนุษย์ ไม่มันเป็นตะแคงไงแต่ถ้ามันเป็น
ขอย้ายกล้องไว้ เออก็จะพาเขาโอ้ ยเป็น
อี พี นี้ก็จะเริ่มเป็นเรื่องของครอบครัวชาลอตเอ้ยเชอรีน เชอ
สะดุ้งแรงเลยอะ
เชอรีน เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จะเป็น part ของแบบเฮ้ยเราเห็นครอบครัวมีนาปัญหาของมีนาจากที่บ้านเป็นยังไงมาบ้าง ทีนี้ก็คนอาจจะอ้าวแล้วครอบครัวของเชอรีนล่ะเป็นยังไง อี พี นี้ก็จะได้ชัดมากขึ้น
ถ้าใครได้ดู อี พี สี่เนี่ยจะเห็นว่าที่มีนาโทรคุยกับแม่แล้วคือเชอรีนก็แบบคิดถึงแม่ทักไปหาแม่อะไรอย่างงี้ก็ต้องรอดูว่าทำไมเชอรีนถึงไม่แบบไม่ยอมคุยกับแม่หรือแม่ไม่ยอมคุยกับเชอรีนก็ต้องรอดู
อี พี หก ก็อุ้ยพูดเลยนะว่า อี พี นี้เดือดมาก และฟินมาก แล้วว่านี่ว่าน่าจะมี มีดราม่าเพิ่มขึ้นด้วยอะ อี พี ที่ห้ามันจะค้างคาจะได้ให้เฟย์นี่คือยังไงกับมีนานะ เพราะว่าเหมือนจะเป็นแบบบททดสอบให้เชอรีนรู้ใจตัวเองมากขึ้น แต่ อี พี เนี้ยจะยิ่งชัดมากขึ้น เพราะว่านี่ว่าเฟย์จะเข้าหามีนามากขึ้น แรงขึ้น ชัดเจนขึ้น และซึ่ง อี พี หก ไฮดี้ก็จะเริ่มร้ายมากขึ้นในการ
เริ่มจัดฉากแล้วให้แบบ
เริ่มร้าย
เฟย์ชอบพี่มีนาหรอได้เลย เดี๋ยวเราจัดการให้นะก็คือเป็นการสร้างเรื่องให้ละ
กินอีกแล้ว
หนูไปเอา สี่สามสอง
ขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าหนูถือมาได้แค่สองขวดเองเดี๋ยวหนูไปเอาไว้ให้ใหม่นะคะ
กินปะ
ยังไม่หมด
ง่วง
คอยดูนะ
เฮ้ย
มันหิวน้ำ
หนวดชัดกว่าเราอีกอะ
ให้หมด อีก แค่นี้นะ
แล้วมีนารู้ไหมว่าเฟย์ชอบ
นี่ว่าอาจจะยังไม่แน่ใจ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีแบบ
เหตุการณ์ที่ทำให้
เหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าอ๋อ ชัดแล้วว่าชอบอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่รู้รอดูเอา อี พี อื่นนะคะ
โอเคคือไม่ชอบอ่ะไม่ชอบเลยแบบทำไมวะทำไมวะแบบทำไมต้องเป็นฉัน แล้วตอนนี้กำลังทำให้คนอื่นมันแบบมันเกิดปัญหาด้วยอะไรเงี้ยแบบ เออไม่เป็นไรแกเดี๋ยวฉันไปเคลียร์เอง นึกออกปะไม่ได้เหวี่ยงเพื่อนอะไรเงี้ยซึ่งเราอ่ะต้องหาเหตุผลได้ว่าเราอ่ะเป็นห่วงเขาเหมือนแบบ อยากไปอยู่ใกล้เขาเชอรีนเดี๋ยวก่อนอารมณ์เรายังอยู่กับเชอรีน นึกออกปะตอนนี้มันกลายเป็นแบบ หยุดรอเขาอะนึกออกปะหยุดรอเขาไปเลยอะไรเงี้ยมันต้องยังอยู่กับเชอรีนอยู่อะไรเงี้ย
และตัวละครที่เพิ่มบทบาทมากขึ้นนอกเหนือจากเฟย์แล้วก็คือคุณคีน แต่ว่าเพื่อนๆน่ะก็คือเหมือนว่าก็จะให้เกียรติตัวเชอรีนนะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเธอชอบหรือเปล่าข่าวที่เกิดขึ้นอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยก็จะถามเชอรีนก่อนโอเคไหมนู่นนี่นั่นแต่ว่า เชอรีนก็จะยืนหยัดว่าแบบเฮ้ยไม่ได้คิดอะไรแล้วนะนู่นนี่นั่น
จบก็คือจบนะกับคีนอะไรเงี้ยแต่ก็มีคนแบบชาวเน็ตปั่นกุมาว่าเอ้ยเขาแบบเป็นแฟนกันอย่างนู้นอย่างนี้
เห็นมุมน่ารักไปเยอะแล้วอาจจะได้เห็นมุมที่แบบว่า มีความเริ่มเริ่มหึงและเริ่ม เริ่มน้อยเริ่มน้อยใจอะไรอย่างนี้นะคะ เชอรีน วันนี้จะทำ
ชุดหล่อมากเลย
ดีอะไรล่ะฉันร้องเพี้ยนจะตายอ่ะ
อุ้ยมุมสวยอ่ะ
งั้น เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อ้าวมันมีถึงนี่เลยเหรอ
ความรู้สึกเริ่มชัดเจนใน อี พี หก
ยิ่งพอมันชัดมากขึ้นเรื่อยๆก็คือถึงขั้นแบบว่าเฮ้ย
เฮ้ย
แค่ไปฝันว่า
อ๋อเออใช่เก็บไปฝัน
เออแล้วเหมือนพี่มีนา ก็อุ้ม
เดี๋ยวนะ
ทำเป็นอุ้ม แอบแอบอุ้มแอบอุ้ม
แอบอุ้ม
แล้วแต่ต้อง
อ่าถ้าเป็นประมาณนี้นะพี่คาวนะ
ต้อง
เป็นแกล้งว่าอุ้มนะแกล้งแซงว่าอุ้ม
อ๋ออยู่บนไม้ เออ
นี่คือจังหวะนี้ค่ะ
มีดามันตัวเล็ก
โอ้โห หนวดขึ้น วุ้ยชุดชาลอตสวยมากเลย ฉันชอบชุดมากเลย
อันนี้โฟกัสที่
สวยมากเลยฉากเนี้ยฉากนี้คือแบบ อ๋อนี่ไงอุ้มแกล้งอุ้มแกล้งอุ้ม
ความที่พอมีนามันคิดเยอะมากๆมันเก็บไปฝันน่าจะเป็นสิ่งที่นางอยากจะทำมากที่สุดแล้วก็ชัดเจนมากที่สุดซึ่งทุกคนก็ ไปดูกันเอาเองแต่ฝันมันก็คือฝันแหละ แต่ท้ายที่สุด
ไม่นะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นฝันแบบไหนสุดท้ายชีวิตจริงเธอก็ได้ทำอยู่ดีนะ
ฉากนี้ทุ่มทุนสร้างมากคือใครที่ยังไม่ได้สมัคร member รีบสมัครเลยนะจ๊ะนี่ขนาดแค่ อี พี หก อี พี เจ็ด ไม่อยากจะพูดไปรอดูเอา ไปแล้วไปเจอกัน อี พี เจ็ด
อ้าว จบแล้วเหรออยากดู อี พี เจ็ดแล้วว่า ถ้าอยากดู อี พี เจ็ดคือยังไง วันอังคารนี้วันอังคารนี้เลยตาในกระปุก สองทุ่มครึ่งเจอกันกับ Tormor React Show Me Love โอเคอาราสไตโอโอเค
เปลี่ยนชุด
นกมาเห็นนกมาเปล่า
นกมา เออ
ได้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 วันมอเลยวันมอ
ปกกระดึก เอ็นดู ต้นเข็ม
ได้หลอกแรกไม่เอาเลยนะ
ได้หลอกแรกไม่เอา
เก็บอะไรเก็บเก็บ
ได้หลอกแรกอยากได้ที่ถูกแกน
ที่แม่บอกให้หนูแกล้ง
ที่ถูกแกน
ถ้าถูกแกนมันต้องมาเนี่ย
คิดหรอว่าทำอย่างเงี้ยจะได้คะแนนโหวตเพิ่มเอ้ยคะแนนโหวตเพิ่ม
คะแนนโหวตเวิร์ม
เตรียมตัวหมุนเราเอาเลยเอาเลย เดิน
วิ่งเหรอ
ใช่
เขาชวนมาเลย
อ๋ออันนี้ฉากนี้
พี่ก็บอกแล้วนายไม่มีงานต่อเลย นี่ตรงนี้
เออสับแตงกวามีนาดีนี่หน่อย
เป็นสู้ชีวิตมาก มันไม่ร่วง sorry พี่อาจจะต้องโน้มตัวลงไปมากกว่านี้ในการกระตุกมา
โอเคเปลี่ยนคัดเลย
จังหวะเมื่อกี้แบบ ตูดแหลมมาก
ตูดแหลมมาก
เอาคืนกันได้
คัดเลิกก่อน คัดไปใช้ชีวิตเถอะไปย้ายห้องไป
ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเบื้องหลัง อี พี ที่ หก นะครับผมแกอย่างที่บอกไปนะครับผมใครอยากดู อี พี ที่ เจ็ด พร้อมกับตอมอนะครับผมวันอังคาร สองทุ่มครึ่งนะครับผมตอนนี้ตอนแรกที่ว่าจะเปลี่ยน plan ว่าจะเร็วขึ้นแต่เรารู้สึกว่าวันอังคารทุกคนโอเคถูกต้องปะทุกคนโอเคกับวันอังคารใช่ไหมทุกคนโอเคเราก็โอเคปะ ใกล้ถึง ความดราม่าแบบเต็มตัวแล้ว อี พี ที่ เจ็ด ก็น่าจะได้เจอ love scene หรือเปล่าไม่แน่ใจและก็น่าจะได้เห็นความดราม่าที่เพิ่มขึ้นนะครับผมก็อยากให้ทุกคนลุ้นแล้วก็ดูไปพร้อมกับตอมออีกครั้งด้วยกันทุกวันอังคารสองทุ่มครึ่งนะครับผมส่วนวันนี้นะครับผมสนุกมากๆเลยนะครับผมไม่น่าเชื่อว่าซีรีส์ Girl Love จะเป็นซีรีส์ที่ทำให้ตอมอรู้สึกอิน ได้มากขนาดนี้นะจ๊ะสุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อันยอง